วัสดีครับแฟนคลับวันพีชทุกท่านเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1160 นะครับที่เรียกได้ว่าในตอนนี้คือเป็นเหตุการณ์ในก็อดวัลเล่อย่างเต็มตัวเนาะพวกกลุ่มโจรสลัดล็อกเอยโรเจอร์เอยเนี่ยก็มาที่เกาะนี้แล้วด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเนื้อหานะครับแต่อย่างที่เราเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าตัวเต็มของเราเนี่ยจะไม่ได้เล่าเรื่องในเนื้อหาไปเรื่อยๆเนาะจุดไหนที่วิเคราะห์ได้พูดคุยเล่นกันได้เราก็จะเข้าในจุดนั้นเลยนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันได้เลยซึ่งถ้าใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับก็ไปหาอ่านได้ที่นั่นและรวมถึงชื่อตอนในตอนนี้มีชื่อตอนว่าอดีตก็อดวัลเล่นั่นเองนะครับผมก็หน้าปกจะเป็นตัวของยามาโตะมายืนอยู่ตรงศาลสกาละโอเด้งนะครับแล้วก็รวมถึงพวกพ้องที่มองเห็นทิวทัศน์ของเมืองหลวงบุปผาใช่ไหมซึ่งนี่ก็คือ mini story ของในตอนนี้นะครับแล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเปิดเรื่องมานะครับเราจะเห็นกลุ่มคนกลุ่มนึงเนี่ยขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีนะครับพร้อมกับพิธีกรที่เป็นเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมซึ่งก็มีคนก่นด่าแล้วเนาะว่าไอ้เจ้าพวกนี้คือตระกูลเดวี่พวกมันเนี่ยคือตระกูลที่โลกเนี่ยเกลียดชังไม่ว่าจะยุคไหนเนี่ยก็ไม่มีใครรักพวกแกทั้งนั้นแหละพวกแกเนี่ยก็เป็นบัคคาเนียเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็มีคนแบบอเปหิพวกมันออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเจ้าพวกนี้มันตัวอันตรายจะปล่อยให้มันรอดไปไม่ได้ถ้าถอนรากถอนโคนพวกมันได้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลเลยใช่ไหมซึ่งก็ปาขว้างสิ่งของขึ้นไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นก้อนหินดาบขวานเอยนะครับเสี่ยงต่อการโดนมากๆซึ่งแน่นอนนะครับคนที่อยู่บนนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ 8-9 คนนะครับรวมถึงแม่ของทีทแล้วก็ตัวทีทในวัยเด็กด้วยใช่ปะก็มีทางด้านพิธีกรเนี่ยเขาก็มาหยุดยั้งสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไว้ว่าอย่าปามีดขึ้นมานะถ้าคนไหนในเหยื่อตายเนี่ยคนที่ปาของขึ้นมาเนี่ยจะโดนหักคะแนนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมก็เลยบอกว่าหยุดปาสิ่งของขึ้นมาได้แล้วครับจะตัดมาที่กาลิงแล้วก็เซตเทิลนะครับที่เซตเทิลเขาเลยได้บอกว่าเก่งมากเลยนะที่หาพวกมันจนเจอจนได้กาลิงเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าต้องบอกว่าเป็นโชคชะตาแท้ๆเลยนะครับแล้วก็มีการแนะนำตัวว่าต่อไปจะขอแนะนำตัวเต็งชนะเลิศการแข่งขันแบบเดี่ยวนะครับนั่นคือการลิงนั่นเองแต่สิ่งที่ทางด้านแซตเทิลเขาพูดกับการลิงเนี่ยก็น่าจะหมายถึงการที่การลิงเนี่ยหาพวกตระกูลเดวี่เจอนะครับและหลังจากนั้นเราจะตัดมาที่กระท่อมกระท่อมหนึ่งหรือว่าบ้านหลังหนึ่งละกันก็มีเสียงผู้หญิงคุยกับดากอนว่าฉันคงจะไม่รอดแล้วแหละเอาเด็กๆพวกนั้นเนี่ยให้ใครก็ได้ที่มีจิตใจอบอุ่นช่วยเลี้ยงดูแทนฉันทีอย่าให้พวกมันเนี่ยเอาตัวไปได้นะก็เป็นการสั่งเสียของแม่แชงนะครับที่ให้กับดากอนให้ไปช่วยลูกของเขาใช่ปะดากอนเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าโอเคถึงจะไม่เคยรู้จักคุณมาก่อนเลยนะแต่ผมเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือลูกๆของคุณให้ได้เลยถ้าผมทำไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่มีหน้ามายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับดากอนก็ออกตัวไปเพื่อไปหาเด็ก2คนนั้นเนาะซึ่งแน่นอนตัดกลับมาที่พิธีกรนะครับพิธีกรก็เลยบอกว่ากระต่ายระดับ super rare ที่แนะนำไปเมื่อข้างต้นเนี่ยมีอยู่13ตัวและ13ตัวนั้นเนี่ยก็มีคะแนนถึง 10,000 แต้มเลยนอกจากนี้ก็ยังมีกระต่ายระดับ rare อีก 150 ตัวนะครับคือแน่นอนว่ามันก็มีระดับที่ต่างกันไปเนาะสำหรับกระต่ายหลังจากนั้นพิธีกรก็เลยบอกว่างั้นเราจะเริ่มล่าในอีก1ชั่วโมงหลังจากนี้ก็ได้ปล่อยกระต่ายหนีออกไปว่าพวกมึงเนี่ยออกไปกันได้แล้วใช่ป่ะสุดท้ายแล้วพวกกระต่ายหรือว่าพวกคนชนพื้นเมืองเนี่ยเขาเลยบอกว่าไม่จริงใช่ไหมนี่เรากำลังจะโดนฆ่าจริงๆงั้นหรออีกคนนึงเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าเห็นว่าถ้าอยู่รอดได้ถึง3สัปดาห์เนี่ยเขาจะปล่อยพวกเราไปนะงั้นก็มีแต่จะต้องหนีอย่างเดียวแล้วสิซึ่งก็มีคนเขาถกเถียงกันอย่างนี้ใช่ปะก็มีคนเสนอมาว่ามันมีที่นึงเหมาะๆในการซ่อนตัวอยู่ใช่ไหมนะครับหลังจากที่มีการปล่อยกระต่ายออกมาหมดแล้วเนี่ยพวกเหล่ามังกรฟ้าเนี่ยมันก็ได้เริ่มล่าแล้วใช่ปะมันก็เลยประกาศขึ้นมาเนาะเริ่มล่ากันได้แล้วซึ่งเขาก็แบบเยาะเย้ยเหยื่อว่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนหาเจอเมื่อไหร่นะมึงโดนแน่อะไรทำนองเนี้ยก็จะมีครอบครัวหนึ่งมาแอบอยู่หลังหินนะครับเขาพยายามบอกลูกเขาว่าอย่าร้องนะลูกอย่าส่งเสียงดังนะแต่ไม่ทันไรนะครับพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันก็ดันมาเจอแล้วมันบอกเจอตัวแล้วจ๊ะเอ๋กระต่ายแล้วก็จ่อปืนใส่หน้าพวกเขาเลยใช่ปะซึ่งก็ได้มีการขอร้องไปแหละว่าได้โปรดไว้ชีวิตลูกเขาทีเถอะนะอะไรทำนองเนี้ยซึ่งก็ไม่ได้มีการปาณีใจพวกนี้เนาะมันก็ยิงทิ้งกันไปตามระเบียบแหละหลายฉากมากนะครับที่ชนพื้นเมืองเนี่ยก็คือขอร้องให้คนช่วยใช่ปะบางคนก็อย่าฆ่าสามีฉันเลยนะครับบางคนก็บอกอย่าฆ่าฉันเลยอะไรทำนองเนี้ยก็สลับสลับกันไปนะครับฉากเนี่ยจะตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จวนนะครับก็เป็นดินแดนแห่งทวยเทพเนาะซึ่งแน่นอนคนที่ไม่ได้ไปร่วมงานแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็คือชมอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วยนะครับโดยที่มีการบอกว่าไปเลยพิธีกรเนี่ยเขาก็เลยแนะนำไปว่าตระกูลฟิกแลนด์เนี่ยขึ้นนำแล้วโดยมีตระกูลบาเบตกับตระกูลมันเมเยอร์นะครับไล่ตามมาติดๆก็คือในเรื่องของคะแนนใช่ไหมหลังจากที่ผู้บรรยายเนี่ยเขาได้ประกาศแบบนี้ใช่ปะเราจะได้เห็นฉากที่กาลิงเนี่ยคือไล่ฟันคนเป็นผักเป็นปลาเลยไอ้พวกเผ่ามังกรฟ้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็เรียกแบบท่านกาลิงหล่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือกรี๊ดในความหล่อของกาลิงใช่ปะแต่ไอ้พวกเผ่ามังกรฟ้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันก็เดิมพันกันเนาะก็มีบางคนเนี่ยบอกว่านายจะเดิมพันข้างไหนซึ่งอีกคนนึงเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นการแข่งขันระหว่างตระกูลเนี่ยคือเขาจะขอแทงข้างตระกูลแชปเพิร์ดนะครับหรือว่าตระกูลของซัมเมอร์แล้วก็1ใน5ผู้เฒ่าอย่างแชปเพิร์ดจูปิเตอร์แต่ถ้าเป็นในรูปแบบเดี่ยวเนี่ยเขาจะแทงข้างกุนโกะนะครับและอีกคนหนึ่งเขาเลยได้บอกว่าจริงดิมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่กุนโกะเนี่ยนางยังเป็นแค่คมดาบเทวะที่ยังคอยรับใช้พวกอัศวินอยู่เลยไม่ใช่งั้นหรอซึ่งเราจะได้ตัดมาที่กุนโกะก็ไล่ฆ่าคนด้วยพลังพิเศษของเขาแหละเนาะซึ่งแน่นอนนะครับมีคนบอกว่าตระกูลนาเมเยอร์ได้ Excellent Bonus ไปอีกแล้วนั่นก็คือกุนโกะฆ่า3คนรวดก็มีการแนะนำตัวกุนโกะไปในทำนองนี้ว่าเป็นคมดาบเทวะตระกูลมันเมเยอร์นะครับธิดากุนโกะไม่แน่ใจว่าคำว่าธิดาเนี่ยมันเป็นลูกหรือว่าเป็นน้องสาวของไอ้คนที่ใส่หมวกเบเล่หรือเปล่านะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรอการเปิดเผยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่อดีตของกุนโกะเนี่ยมันมีการรู้สึกถึงบุ๊กด้วยใช่ไหมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไงเนาะสำหรับคนคนนี้แถมยังเป็นคนที่เข้าไปอยู่ในห้องบุปผาของท่านอิมได้ด้วยนะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตนที่น่าติดตามมากๆตัดไปที่ที่พักหรือว่าที่พำนักของพวกเหล่ามังกรฟ้าที่อาจจะไม่ได้แข่งขันนะครับเขาก็ได้มาดูตัวของแจ็คกี้ใช่ไหมเขาก็คุยแซวกันนะเนาะว่าอิจฉาเซนการิงเนาะจะได้สาวงามแบบนี้เนี่ยมาเป็นภรรยาซึ่งอีกคนนึงเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าอย่าด่วนสรุปสิยังไม่รู้ผลเลยนะว่าจะชนะหรือเปล่าเลยทำนองนี้แล้วก็จะตัดมาที่ซัมเมอร์เนี่ยไล่ฆ่าเด็กอยู่คนนึงและเด็กแม่งปีนต้นไม้ขึ้นไปยะซัมเมอร์ก็เลยบอกว่าปีนขึ้นไปซะสูงเลยนะเราเนี่ยฉันปูพื้นหนามนุ่มๆเอาไว้ให้แล้วเนี่ยโดดลงมาได้เลยซิซึ่งเด็กคนนี้พยายามที่จะบอกว่าหยุดเถอะลุงผมไม่โดดหรอกนะอะไรทำนองเนี้ยซัมเมอร์มันก็พยายามถีบต้นไม้ให้ล้มใช่ป่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อของเด็กคนนี้เนี่ยมาเห็นตอนเด็กกำลังร่วงลงมาพอดีเลยก็เลยได้บอกว่าได้โปรดเธอหยุดเถอะนะนั่นมันลูกผมเลยนะซึ่งซัมเมอร์มาเห็นก็เลยบอกว่านั่นพ่อแกเหรอไอ้เจ้าหนูซึ่งพ่อเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะรับเองใช่ป่ะซัมเมอร์มันก็เลยบอกว่า ซาบซึ้งจริงๆพ่อลูกคู่นี้นะครับคือไอเนี่ยมันโรคจิตมาแต่เด็กแล้วนะในศึกเอลบาฟนะปัจจุบันเนี้ยมันก็เอาไอ้หนามพวกเนี้ยมาประมาณว่าล้อมตัวพวกเด็กๆเอาไว้นะครับคือเด็กๆชาวเอลบาฟนะคือโหดมากไอ้ตัวนี้และหลังจากนั้นเราก็จะตัดมาที่ฉากของดากอนนะครับเราจะเห็นว่าดากอนเนี่ยคือมาเห็นซากศพของชนพื้นเมืองตายกันเกลื่อนเลยนะดากอนก็คิดในใจว่าถ้าคิดจะไปช่วยใครแล้วเข้าไปขัดขวางพวกเผ่ามังกรฟ้าเราเองก็จะเดือดร้อนนะเพื่อนทหารในหมู่ทุกคนของเราเองเนี่ยก็จะโดนตัดหัวไปด้วยนะครับผมซึ่งนะตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ลำบากใจเหมือนน้ำท่วมปากแล้วก็ไม่กล้าช่วยนะถ้าช่วยเนี่ยคนอื่นก็จะเดือดร้อนนะครับแต่ถ้าไม่ช่วยเนี่ยคนอื่นก็จะเดือดร้อนอีกใช่ไหมมันก็เลยทำให้ดากอนนะเวลานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียใจมากที่เขาทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งตัดกลับมาที่เรือของกองทัพเรือนะครับดูเหมือนหัวหน้าของดากอนเขาจะถามว่าทุกคนในหมู่เนี่ยคงจะอยู่กันครบสินะซึ่งก็มีคนมารายงานว่าอยู่กันครบครับแล้วก็แอบคิดในใจว่าแต่เจ้าดากอนเนี่ยมันหายหัวไปไหนของมันฟ้าคงจะไม่ได้เข้าไปในเกาะหรอกนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยดากอนได้มาเห็นเผ่ามังกรฟ้าคนหนึ่งกำลังจะยิงใส่พวกคูมะนะครับแล้วก็อีวานคอฟที่คุยกันอยู่ซึ่งเขาเนี่ยได้บอกว่าเจอแล้วไอเด็กเผ่าบัคเนีย 10,000 แต้มซึ่งอีวานคอฟเนี่ยกำลังเป็น life coach ให้กับไอพวกทาสที่กำลังมีใจสู้ใช่ไหมอีวานคอฟเขาได้บอกว่าอย่าฝันหวานไปเลยว่าพวกแกจะเอาชีวิตรอดไปจากไอเกมบัดซบนี้ได้ที่พวกแกต้องทำคือต้องหนีออกจากเกาะนี้เท่านั้นหรือว่าหนีออกจากเกมนี้ไปเลยเท่านั้นต่างหากถึงจะหนีรอดงั้นพวกเราเนี่ยมาหนีออกจากก็อดวัลเล่นี้เนี่ยไปด้วยกันเถอะซึ่งดากอนที่แอบฟังอยู่เขาเลยได้บอกว่าพวกนี้ก็ยังมีความหวังอยู่สินะน่ารักจริงๆเลยซึ่งทางด้านเผ่ามังกรฟ้าก็เลยบอกว่าเอานี่ไปกินซะไอ้พวกเด็กเปรตไรเฟิลสังหาร10คนรวดที่เขาภูมิใจนะครับแล้วก็ยิงออกไปโดยที่มีเป้าหลักนั่นก็คือเด็กเผ่าบัคเนียอย่างคูมะนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายดากอนเนี่ยก็ชิงยิงใส่ไอ้เผ่ามังกรฟ้าคนนี้ซะก่อนนะครับผมซึ่งแน่นอนไอ้กระสุนที่ดากอนยิงไปเนี่ยมันก็เป็นกระสุนยาสลบที่เขาติดตั้งอยู่ในปืนตั้งแต่แรกที่ดากอนมาที่เกาะแล้วใช่ไหมเท่ากับว่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดอันตรายอะไรหรอกมันแค่หลับเฉยๆถ้าใครสังเกตเห็นดูดิ มันจะมีฟองเหมือนเป็นคนหลับขึ้นมาด้วยนะครับดราก้อนเองก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเขาเผลอยิงออกไปใช่ไหมโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ยังไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับโทษอะไรทำนองนี้ซึ่งก็จะมีฉากที่เราจะได้เห็นพวกเผ่ามังกรฟ้าก็ยังคงไล่ล่าพวกชนพื้นเมืองอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีการระเบิดเกิดขึ้นที่ทิศตะวันออกของเกาะใช่ไหมแล้วก็มีคนรายงานว่าพบกลุ่มโจรสลัดล็อกทางทิศตะวันออกของเกาะแต่เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่เพียงแค่พวกกลุ่มโจรสลัดล็อกเท่านั้นนะก็ยังมีโจรสลัดชื่อดังหลายกลุ่มที่ตามกันมาแบบไม่ขาดสายเลยด้วยนะครับและเราจะได้เห็นฉากกลุ่มโจรสลัดล็อกแบบเต็มๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าคือมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากฉากในตอนที่ 1096 เล็กน้อยนะครับตรงที่ว่าในฉากนั้นเนี่ยจะมีกิลบัสตานะครับแล้วก็จะมีกันซุยใช่ป่ะแต่ฉากนี้ก็คือจะมีเป็นขวานเงินมาแทนแล้วก็ทางด้านสตูเซนก็จะเปลี่ยนอยู่ประมาณ2คนนะครับโดยที่ล็อกเนี่ยเขาได้บอกว่าเฮ้ยพวกแกทั้งหลายที่นี่เนี่ยมีทั้งแช็กกี้แล้วก็สมบัติรวมถึงผลปีศาจแทนที่พวกแกจะมาฆ่ากันเองให้เปลืองแรงเนี่ยเรามาร่วมมือกันก่อนชั่วคราวดีกว่าไหมไว้กลับไปแล้วเนี่ยเราค่อยมาแบ่งสมบัติแบบเท่าเทียมกันที่หลังก็ได้พวกแกคงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมซึ่งทางด้านบาเบลนะครับคนที่เป็นมนุษย์เงือกเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าไอ้ตรงนั้นฉันไม่มีปัญหาหรอกแต่แช็กกี้เนี่ยเราจะแบ่งกันยังไงหรอชิกกี้เนี่ยเขาเลยได้บอกว่าหล่อนจะต้องตกหลุมรักคนที่เข้าไปช่วยหล่อนเป็นคนแรกอยู่แล้วสิฟ้าบาเบลไอ้โง่และหลังจากนั้นนะครับทางด้านขวานเงินหรือว่าเฮียวเนี่ยเขาได้บอกว่าเรื่องนั้นเนี่ยยอมไม่ได้เด็ดขาดและกัปตันจอนนะครับเขาได้บอกว่าไม่หรอกไม่เป็นอย่างที่นายพูดหรอกนะชิกกี้แช็กกี้เนี่ยจะต้องตกหลุมรักคนที่มีสมบัติมากที่สุดอยู่แล้วตั้งหากล่ะใครเขาจะไปสนใจคนแรกกันเล่าหนวดขาวเองเขาเลยได้บอกว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของพวกแกกันละกันแต่ฉันเนี่ยแค่เป็นห่วงแช็กกี้ในฐานะเพื่อนเท่านั้นแหละที่มาช่วยเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงแต่ถ้าตัวของหล่อนเนี่ยจะหลงรักฉันเนี่ยมันก็ไม่เลวเหมือนกันนะซึ่งซาโตชิเขาเลยได้บอกว่าพูดบ้าอะไรของเธอนะนิวเกตเธอมีฉันอยู่แล้วนะกอริโอซ่าหรือยาเนียวเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าถ้าฉันช่วยเหลือแช็กกี้ได้แล้วก็โรเจอร์คงจะต้องซาบซึ้งบุญคุณเขาอย่างแน่นอนเลยและต่อมาสตูเซนเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าหวังจือไอ้คนปอดแหกมันไม่ยอมมาก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าบาร์แช็กกี้อีกตลอดชีวิตนะครับคือที่มันไม่มาไม่ใช่ว่ามันปอดแหกเว้ยสตูเซนแต่ต้องบอกว่าหวังจือเนี่ยมันน่าจะเป็นแกนหลักในการที่ทำให้แช็กกี้เนี่ยถูกจับมาที่ก็อดวัลเล่นี้เลยก็ได้นะครับอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันไปซึ่งบิ๊กมัมเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าพวกแกนี่มันงี่เง่าจังเลยนะต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายสักแค่ไหนเนี่ยแช็กกี้ก็ไม่มีวันชายตามองพวกแกทั้งนั้นแหละไคโดเนี่ยเขาเลยกระซิบบิ๊กมัมไปว่าเฮ้ยหลินหลินถ้าเจอผลปีศาจเนี่ยจะยกให้ฉันใช่ไหมอย่าลืมนะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นบุญคุณต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันในภาควาโนะเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะหลังจากนั้นดูเหมือนว่าทหารเรือเนี่ยจะสั่งยิงปืนใหญ่มาใส่ล็อกใช่ป่ะแต่ตัวของล็อกบอกว่าไม่ต้องไปสนทะลวงแม่งเข้าไปเลยเปล่าประโยชน์นะกองทัพเรือแล้วก็สั่งให้ลูกเรือเนี่ยตามเขาไปยันถึงที่สุดนะครับและเราจะเห็นว่าเรือของล็อกนี่คือชนเรือของทหารเรือหรือว่าคนที่อยู่ขวางทางเนี่ย เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับจนกระทั่งล็อกเนี่ยโดดลงมาที่พื้นดินนั่นเองนะครับแล้วก็จะตัดไปฉากดราก้อนอีกทีหนึ่งตรงที่ว่าพวกเผ่ามังกรฟ้าที่ไม่ได้ร่วมแข่งขันเนี่ยเขาก็บอกว่าแย่ละสิโจรสลัดมาแล้วมัวทำอะไรกันอยู่กองทัพเรือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราแล้วก็พวกแกทุกคนเนี่ยจะต้องถูกแขวนคอตายให้หมดเลยนะแล้วก็มีรายงานที่ดราก้อนได้ยินว่ามีรายงานมาครับระวังชายฝั่งทางทิศตะวันตกด้วยนะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยดราก้อนเจอแชงแล้วก็แชมล็อกแล้วก็พาออกมา2คนเลยนะครับซึ่งในประเด็นของแชมล็อกแล้วก็แชงที่ต้องแยกกันเนี่ยคือผมมีแนวคิดดีๆนะแต่เดี๋ยวเราค่อยไปแยกทำในคลิปต่อไปกันละกันเพราะว่าวันพีชงดเนาะเราไม่จำเป็นจะต้องรวมในคลิปเดียวเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวรอไปดูกันดีกว่าแต่ต้องบอกว่าเป็นแนวคิดเก่าๆของผมเองนะถ้าใครรอฟังเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับซึ่งดราก้อนพอหนีไปได้รายงานก็ยังคงรายงานต่อไปว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ก็ปรากฏตัวด้วยเช่นเดียวกันดราก้อนก็ได้แต่คิดในใจว่าหูเด็ก2คนนี้นี่มันประหลาดเนาะไม่ร้องไห้เลยปาฏิหาริย์แท้ๆก็คือมันทำให้การขนย้ายเด็กเนี่ยคือไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพราะว่าเด็กไม่ได้ร้องไห้อะไรเนาะก็เลยทำให้ณตรงนี้เนี่ยเกาะเนี่ยเริ่มวุ่นวายแล้วพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็กลัวมากเพราะว่าโจรสลัดมันเริ่มไหลเข้ามาเยอะใช่ป่ะก็มีคนสั่งให้ว่าให้เอาเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมารวมตัวกันที่ใจกลางเกาะอย่าให้ใครทำร้ายพวกท่านได้เป็นเด็ดขาดเลยนะพวกทหารเรือที่รับรู้เรื่องราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยนี่มันวันโลกแตกหรือยังไงมีทั้งกลุ่มโจรสลัดล็อกแล้วก็กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ด้วยหรอแล้วก็มีรายงานต่อมาว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยคือได้ขึ้นฝั่งมาแล้วใช่ไหมโรเจอร์เนี่ยลงมาเลยนะครับแล้วก็สั่งลูกเรือไปว่าเฮ้ยพวกแกทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแช็กกี้เองนะพวกแกยังไงก็ไม่มีหวังอยู่ในตัวแช็กกี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็ไปชิงสมบัติกันมาก็แล้วกันนะครับแต่พวกลูกเรือของโรเจอร์ไม่ได้สนใจเขาเลยแล้วก็วิ่งเหยียบโรเจอร์ไปบอกว่าพวกเราจะไปชิงตัวแช็กกี้มาเองนายต่างหากไปชิงสมบัติโรเจอร์โรเจอร์โดนเหยียบเละในฝูงตีนเลยนะครับต่อมาเราจะได้เห็นกาลิงเนี่ยเริ่มไม่สบอารมณ์และเขาได้บ่นออกมาว่าบ้าเอ้ยนี่มันไม่ใช่เวลามามัวเล่นเกมอะไรแล้วทั้งนั้นซึ่งพวกเผ่ามังกรฟ้าที่กลัวเนี่ยมันก็เริ่มโวยวายว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำอะไรสักอย่างสิพวกภาคีอัศวินเทพแล้วเราจะได้เห็นภาคีอัศวินเทพปรากฏตัวขึ้นมาอย่างเต็มกำลังนะครับโดยที่เราบอกไปใน spoil แล้วว่ามันจะมีคนที่ปรากฏขึ้นมาอยู่2คนใช่ป่ะคนหนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนกับเยตินะครับแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันเหมือนนัมเบอร์มากกว่านะและอีกคนหนึ่งเนี่ยจะเหมือนกิลลิงแฮมนะครับที่ออกมาในภาคเอลบาร์ใช่ป่ะแต่จะเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเขาด้วยซึ่งกาลิงเนี่ยก็เลยสั่งให้ทหารเรือเนี่ยถอยไปคุ้มกันมังกรฟ้าส่วนที่เหลือเนี่ยภาคีอัศวินเทพจะเป็นคนออกโรงเองนะครับและหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่ามีคนตะโกนมาว่าพวกโจรสลัดเนี่ยบุกมาจากทุกทิศทุกทางของเกาะเลยทีเดียวก็มีการสั่งไว้ว่าให้เอาเรือรบเนี่ยมาสกัดพวกมันเอาไว้นะอย่าให้พวกมันเนี่ยขึ้นฝั่งได้เยอะไปกว่านี้นะไม่งั้นมันจะวุ่นวายมากๆใช่ปะซึ่งพวกทหารเรือก็เลยบอกว่าหูแบบนี้คงไม่ไหวหรอกมาเยอะกันขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะกันยังไงใช่ปะเพราะว่าพวกโจรสลัดเนี่ยแห่กันขึ้นฝั่งมากันใหญ่แล้วเราไม่ทราบเป้าหมายของพวกมันเลยซึ่งเราจะได้เห็นฉากที่หนวดขาวแล้วก็ชิกิเนี่ยคือบู๊ล้างผลาญกับพวกทหารเรือมา มากๆนะครับและต่อมานะครับในเวลาเดียวกันที่ทหารเรือกำลังสิ้นหวังว่าเราไม่รู้ว่าสาเหตุของพวกมันเนี่ยคืออะไรใช่ไหมก็ได้มีเสียงดังขึ้นมาว่าเฮ้ยพวกแกเนี่ยอย่ามาไล่ฟันทหารเรือเหมือนผักเหมือนปลาแบบนั้นสิฟ้าแล้วก็โยนลูกปืนใหญ่มาอย่างแรงเลยนะครับนั่นคือหมัดอุกกาบาตของกราฟนั่นเองพอเสียงนี้มาเนี่ยทั้งล็อกและโรเจอร์นี่หันควับไปพร้อมกันเลยใช่ป่ะกราฟก็เลยบอกกูมาแล้วเว้ยก็มีคนบอกว่าพลเรือโทกราฟมาแล้วกราฟก็เลยบอกว่าสบายใจได้ฉันมาแล้วซึ่งก็มีคนรายงานไปว่ากองหนุนเนี่ยได้มาถึงแล้วและคนที่มาก็คือพลเรือโทกราฟมาแล้วด้วยใช่ป่ะซึ่งกราฟเองเนี่ยมาในลุคที่เหมือนโจรสลัดเลยคือมาเดือดมากๆนะครับมาปุ๊บก็ใส่โจรสลัดยับเลยซึ่งทหารเรือเนี่ยดีใจกับการปรากฏตัวของวีรบุรุษกองทัพเรือคนนี้เป็นอย่างมากและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของในตอนนี้ที่เรานำมาเสนอให้กับพวกพี่ๆได้ฟังกันละกันนะครับส่วนในประเด็นของทางด้านแชงแล้วก็แชมบล็อกเนี่ยที่ผมบอกว่าผมมีความคิดดีๆอยู่เกี่ยวกับแชมล็อกแล้วก็แชงว่าทำไมต้องแยกจากกันและแชมล็อกไปอยู่กับพวกกาลิงได้ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเรารอไปฟังตอนต่อไปกันละกันถ้าใครสนใจเนี่ยช่วยกด1หรือว่าช่วยเม้นต์มาบอกว่าอยากฟังหน่อยนะครับคือมันเป็นความคิดเก่าๆของผมเองแต่มันก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างที่เราแบบคิดได้เนาะเพราะว่าตัวเต็มมันยังไม่มานะครับก็เดี๋ยวรอดูกันก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับประเด็นของแชงแล้วก็แชมล็อกนะครับก็สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้เลยนะครับส่วนเรื่องแม่ของหนวดดำเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนกันว่าหนวดดำมีโอกาสเป็นญาติกับทางด้านโรบินหรือเปล่าแต่ได้ทำไปในคลิปสั้นบ้างแล้วนะครับเป็นการตั้งคำถามไปว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองไปเม้นต์กันในคลิปนั้นได้นะก็ไม่มีประเด็นอะไรนะในตอนนี้คือจะมีประเด็นก็คือมีประเด็นหนวดดำประเด็นภาคีอัศวินเทพนะครับที่ดูแล้วเนี่ยจำนวนคนอาจจะมีการสับเปลี่ยนในอนาคตนะครับแล้วก็จะมีประเด็นของแชงที่เราจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับรวมถึงดราก้อนในเวลานี้ด้วยนะครับส่วนกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์แล้วก็ล็อกไม่ได้มีบทบาทอะไรมากในตอนนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปไว้